โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของตู้ SS สาม หรือว่าตู้กาชาซีซั่นสาม ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบแปด มกราคมเวลา หนึ่ง ทุ่มนั่นเองนะครับเนาะก็ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับนะเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Wave Free Fire อาร์ วี รวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านกลุ่ม Black Clover นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันนะครับโอเคมา อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวการอัปเดตเนี่ยของตู้ซีซั่นสามเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ สิบแปด มกราคม ซึ่งอัปเดตเสร็จ หนึ่ง ทุ่มแสดงว่าตู้เนี่ยจะเข้ามาเวลา หนึ่ง ทุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ตู้นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีอะไรพิเศษกว่าตู้ซีซั่นอื่นๆอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะมี สาม ตู้ ตู้แรกเป็นตู้ rate up ตัวละครชาลอตเฟอร์โกเลียน แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์เป็นตัวละครอย่างเดียวเลย ตู้ สอง คือตู้อัญเชิญหน้า skill ซีซั่นสามก็คือหน้า skill ของชาลอตเฟอร์โกเลียน แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับแล้วก็ตู้สุดท้ายเนี่ยเป็นตู้อัญเชิญ step up ซีซั่นสามมีชาลอตเฟอร์โกเลียน แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์ ซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างแปลกเพราะว่าตู้อัญเชิญ step up เนี่ย มันจะมีมาแค่ สอง ตู้ก็คือตู้แรกคือลิสตู้ สอง คือเคียโตแล้วการ step up เนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง ตัวละครเท่านั้น อ่าสังเกตมันจะมี ห้า step ซึ่งเรากด ห้า ครั้ง แสดงว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะเสีย หกร้อย ใช่ไหมครั้งที่ สอง เราจะเสีย หนึ่งพันสองร้อย อ่าครั้งที่สามเนี่ยนะครับเราจะได้ตัวของการ์ด skill ครั้งที่ สี่ เราจะได้ที่อัพตัวของค่าความสัมพันธ์ อันที่ห้าเนี่ยจะได้ตัวของชิ้นส่วนเอาไปอัพตัวละคร และเมื่อเราได้ครบ ห้า อันเนี่ยเราจะได้ตัวละครฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวของตู้ซีซั่นสามเนี่ยมันมี สาม ตัวผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบ่งเป็น สิบห้า ครั้งหรือเปล่า หรือพอครบ ห้า ครั้งแล้วจะสุ่มตัวละครอ่าตัวของแบบว่าซีซั่นสามหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมี สาม ตู้อย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ถามว่ามันน่าเปิดไหมเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมได้ตัวของอ่ากุญแจเนี่ยมาจาก quest ระดับสูงแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเปิดเป็นตัวของตู้พบพานเนี่ยหรือว่าประตูพบพานเนี่ยเอาชาลอตมาเลย หนึ่ง ตัว นะครับง่ายๆคือผมจะเอาชาลอตมา หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวของเฟอร์โกเลียนแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้ก็เอาก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าทีมแต่ละคนเนี่ยหรือว่างบประมาณของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมมากสายสุลต่านเนี่ยเราต้องดูว่าทีมเราเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเฟอร์โกเลียนอ่าแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับอ่าแจ็คเดอะริปเปอร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าชาลอตจะเป็นซีซั่นสี่ใช่ไหมซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์คนว่ามันกากเนี่ย มันเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเล่นได้ damage ก็แรงดอกละเป็นล้านเหมือนกัน อย่างเช่นบางคนก็ไปทำคลิปอวยตัวของแบบว่าแจ็คเดอะริปเปอร์สีฟ้าสีเขียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่า ส่วนตัวผมอะมองว่าเอ่อขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีแบบว่าเป็นไข้นะครับ ขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ โอเคมาต่อนะครับนะขออภัยด้วยพอดีแบบว่า แบบว่าเป็นไข้ก็ยังไม่ได้หายนะครับนะก็เลยห่างหายกันไปประมาณสี่วันแล้วก็เพิ่งได้ทำเนาะอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ร่างสีฟ้าน่ะมันเอาไว้ตีบอสสีแดงถูกไหมแต่ว่ามันก็มีตัวละครที่เก่งกว่ามันนะครับก็ส่วนตัวคิดว่ายามิ กับตัวของจูเลียสแล้วก็เคียโต้เนี่ย เก่งกว่าถ้าเป็นระดับ top tier ตีบอสเนี่ยก็จะเป็นตัวของจูเลียสแล้วก็เคียโต้นะครับลงด่าน dungeon เรามีตัวของอ่ายามิฟ้าก็แทนที่ได้ยกเว้นเราไม่มีสามตัวละครนี้ก็แจ็คเดอะริปเปอร์ได้แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์เขียวที่เป็นตัวละครซีซั่นสามของเซิร์ฟการีน่าเนี่ย ถามว่าแรงไหมมันก็แรงแต่ปัญหาคือมันต้องการปัจจัยอย่างหนึ่งคือต้องมีการ์ด skill แล้วก็ต้องมีการไล่ลำ skill ที่สองเนี่ยหรือว่าเก็บค่า stack การคำนวณเนี่ยครบสาม stack เพราะว่าถ้าเรามีการ์ด skill เนี่ย เขาจะทำให้ skill ultimate ของเราเนี่ยเมื่อมีการ์ดตัวของการคำนวณเนี่ยครบสามอันเนี่ยการโจมตีครั้งที่สามจะแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไม่มีการ์ดหรือว่าไม่มีของอย่างอื่นเนี่ยหรือว่ามีครบเนี่ย ผมว่าไลอาก็ยังถือว่าทำของง่ายแล้วก็แรงกว่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีได้ไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยทีมแต่ละคนมันไม่มีเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวละครสีเขียวเลยผมมองว่าตู้นี้ก็น่าเปิดตัวเอาแจ็คเดอะริปเปอร์มาเล่นเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเราไปดูในไทม์ไลน์แบบถ้ามันเป็นตามนี้นะ ถ้ามันเป็นตามนี้เนี่ย ตัวของสังเกตครับฟาน่าเนี่ย กำลังจะมา อันนี้คือตู้ซีซั่นสามใช่ไหมครับมาสิบแปดมกราอีกสิบเก้าวันจะเป็นตู้ของอ่าไอตัวเวสโตสามตาแล้วก็หัวหน้าไททันแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นตัวของอ่าตัวนี้ฟาน่าร่างสามตาแล้วก็ตัวละครอีกสองตัวก็คือตัวละครเนื้อเรื่องบทที่เจ็ดที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็คือยูโน่แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าอัปเดตเข้ามาก็คือฟาน่าเนี่ยร่างเทพสามตาเนี่ยมันเป็นตัวละครโจมตีสายสีเขียวครับและแม่งเก่งโม้จัดเลย โม้แบบโคตรโม้เลยครับเอามาตบทั้งโนเอลแล้วก็จูเลียสเนี่ยสบายเลยมันแรงมากครับ skill ultimate ทั้งทีมดอกละ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเก็บ stack ครบอ่าตัวของความโกรธครบห้า stack damage ดอกละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ดอกละร้อยไอ้ดอกละ สี่ร้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันต้องการปัจจัยบางคนก็บอกว่าดีแหละมันมีทั้งเลือดไหลมีทั้ง stun มันก็ดีจริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีตัวอื่นที่มันเล่นง่ายแล้วก็ดีกว่านะพูดง่ายๆถ้าต้องการก็จัดไปเลยนะครับแล้วก็เฟอร์โกเลียนเนี่ยเอามาเล่นได้กับทีมเผาไหม้นะครับก็คือปัจจัยหลักๆเลยคือต้องเล่นกับทีมเผาไหม้เพราะว่าถ้ายิ่งติด stack เผาไหม้ damage ของเขาก็ยิ่งแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวละครเนี่ยมันเหมือนเอามาแก้แหละอาเฟอร์โกเลียนเนี่ย เป็นตัวละครที่มี stack ในส่วนตัวของการล้างโล่เหมือนจะเอามาชนะโนเอลแต่ก็ไม่ชนะโนเอลอยู่ดี ตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเหมือนเอามาแก้จูเลียสก็ยังไม่ชนะจูเลียสอยู่ดีปัจจุบันคนก็ยังเล่นจูเลียสกับโนเอลอยู่ดีนะครับแล้วก็จะมีคนเล่นเฟอร์โกเลียนร่างนี้บ้างนะครับแต่ว่าชาร์ลอตเนี่ยคนเนี่ยเล่นแทบจะทุกคนเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เล่นชาร์ลอตร่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีชาร์ลอตร่างอ่าไอตัวล่างล่างนี้นะครับร่างอ่า festival นะก็คือร่างนี้เพราะว่ามันไม่สามารถใส่ตัวซ้ำได้เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ชาร์ลอตตัวนี้แล้วก็ไปใช้ตัวของวิลเลียมแทนนะครับในการ counter attack หลักๆจะประมาณนี้แล้วก็ทีเด็ดของตัวละครเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเก่งที่สุดในสามตัวนี้คืออะไรนะครับที่ผมจะเอาใช้กุญแจนะต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าได้แต่ตัวละครเนี่ยแล้วเราไม่มีการ์ด skill เนี่ยแล้วเราอยากได้การ์ดเราทำยังไงอันนี้ซื้อสายฟรีไม่สามารถทำได้นะแต่ว่าสายเติมเนี่ยทำได้ก็คือสายเติมเนี่ยไปเติม Battle Pass ครับ Battle Pass เนี่ยสังเกตว่าทุกๆซีซั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยมันจะได้ตั๋วเลือกการ์ด skill ตัวละครซีซั่นนั้นๆถ้าซีซั่นสามมาคุณก็เติมห้าร้อยบาทนะครับหรือว่าถ้าเติมกลับมารู้ก็สี่ร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับคุณก็จะได้เลือกการ์ด skill ตามตัวละครที่คุณต้องการคุณไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาเลยก็ได้ถ้าใช้วิธีนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะแล้วก็ชาร์ลอตเนี่ย โจมตีธรรมดาเนี่ยทำให้พันธมิตรเนี่ยได้รับ counter attack เลยหนึ่งคนนะครับแบบสุ่มเนาะ skill สองเนี่ยเป็นการเพิ่มพลังโจมตีพลังโจมตีเวทเนี่ยให้พันธมิตรทั้งทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ultimate เนี่ยเป็นการ buff พันธมิตรทั้งทีมให้มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับสถานะ counter attack หรือว่าสวนกลับถ้าเราอัพ skill เต็มเนี่ยก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย skill ประสานเนี่ยนะครับเป็น skill ที่โจมตีพร้อมเพื่อนนั่นแหละนะครับเป็นทำให้เราได้รับ damage น้อยลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีเด็ดคือ skill ระดับ แอล อาร์ แอล อาร์ เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าชาร์ลอตร่างนี้ เล่นพร้อมกับทีมสีฟ้าเนี่ยจะทำการใบ้ศัตรูหนึ่ง turn เลยเพราะฉะนั้น meta มันจะค่อนข้างเปลี่ยนมากๆตรงที่ชาร์ลอตร่างนี้เป็นสีฟ้าจูเลียสสีฟ้าโลตัสสีฟ้ามาร์ทสีฟ้าคือแม่งเล่นตี้นี้เนี่ยอีไฟเนี่ยถ้าไม่มีมาร์ทนะคือโดนใบ้แน่นอนเพราะว่ามาร์ทเนี่ยมันจะมีถ้าเป็นระดับ แอล อาร์ เนี่ยมาร์ทจะได้สถานะกันสถานะผิดปกติทั้งทีมให้เพื่อนด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายเล่นมาร์ทเนี่ยชาร์ลอตจะใช้งานไม่ได้ประมาณนั้นแต่ว่าก็ยังถือว่าดีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการบังคับให้ทุกทีมเนี่ยมีมาร์ทเลยด้วยซ้ำถ้าคุณไม่อยากเล่นทีมสีฟ้านะอ่าประมาณนี้ถ้าเราอยากเล่นแบบทีมแบบผสมหน่อยก็จะเป็นจูเลียสโนเอลล่างชุดว่ายน้ำชาร์ลอตล่างอ่าชุดอาจารย์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเล่นเป็นโลตัสหรือว่าอาจจะเล่นเป็นลาเดสหรืออาจจะเล่นเป็นมาร์ชก็ได้ถ้าเอามา กัน ซี ซี ของตัวตัวชาร์ลอตนะนะครับแล้วก็ระดับ สอง ดาวเนี่ยเมื่อเราโดนโจมตีเนี่ยจะฟื้นคืน เอส พี หนึ่ง หน่วยประมาณนี้นะครับซึ่ง สอง ดาวผมมองว่าก็ไม่ได้จำเป็น แล้วก็การ์ด skill ของชาร์ลอตเนี่ยถ้าเรามาดูดีๆนะครับการ์ด skill ของเขาเนี่ย skill อ่ามันเป็นการ buff skill ที่สองนะครับ buff skill ที่สองเนี่ยสังเกตว่า skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูอ่าไม่ใช่สิการเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพใช่ไหมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอฟเฟกที่สองเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ buff พลังป้องกันนะครับก็คือป้องกันแบบสมบูรณ์ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ buff พลังป้องกันธรรมดาหรือว่าเป็นอมตะหนึ่ง turn นะน่าจะเป็นการ buff พลังป้องกันธรรมดาเฉยๆนะครับเป็นการ buff การป้องกันสมบูรณ์ให้พันธมิตรทั้งทีมประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์การ์ด skill เนี่ยก็คือเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะฟื้นคืน เอส พี ถ้าอัพเต็มนะครับก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าเพราะฉะนั้นชาร์ลอตจะเป็นตัวละครที่ถ้าเรามีการ์ดแล้วก็เลเวลตันเนี่ยตัวแม่งโดนโจมตีแล้วก็จะเป็นการปั๊ม เอส พี แล้วก็จะใช้ skill ultimate ได้รัวๆทำให้พันธมิตรได้รับ Counter Attack รัวๆประมาณนี้ ถ้าเป็นเฟอร์โกเลียนนะครับเฟอร์โกเลียนเนี่ย ตัวละครของเขาเนี่ยโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติดเผาไหม้สร้าง damage กายภาพแล้วก็เวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สาม ครั้งประมาณนี้นะ แล้วก็อยู่นาน สอง turn นะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการโจมตีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการล้าง barrier ด้วย แถมอีกฝ่าย ก็ยังติด buff ไฟเผาด้วยนะครับ แล้วก็ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีที่ล้าง barrier ด้วย แล้วจะแรงตามไฟเผาที่ติดบนหัวอีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยติดไฟเผาหนึ่ง stack damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดสอง stack เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดสาม stack สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตัวของเฟอร์โกเลียนมันจะแรงตอนที่ฝ่ายติด buff ไฟเผาเยอะๆ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องเล่นกับทีมไฟเผา แล้วก็เป็นการสร้าง damage แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ulti อา skill ภาษาเนี่ยเป็นการโจมตีถ้าอีกฝ่ายติดสถานะ debuff ความเสียหายก็สร้าง damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนโจมตีนะครับประมาณนั้น แล้วก็ skill ระดับ แอล อาร์ เนี่ยนะครับ skill ระดับ แอล อาร์ ของเฟอร์โกเลียนเนี่ยหากคุณภาพของคุณต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหากเลือดเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะเป็นอมตะหนึ่ง turn ประมาณนั้น ถ้าเป็นลิสเนี่ยก็คือแบบว่าจะเป็นอมตะเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าก็คือต้องเกือบตายนะ แต่ว่าตัวของเฟอร์โกเลียนเนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะได้อมตะเลยทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ skill สองดาวนะครับ skill สองดาวเนี่ย skill สองดาวเนี่ยจำนวนความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับความเสียหายเผาไหม้แต่ละ stack ที่อีกฝ่ายได้รับ แสดงว่าถ้าอีกฝ่ายโดน stack ไฟเผายิ่งเยอะ damage ยิ่งแรงขึ้น อย่างที่บอกว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถ stack ไฟเผาได้ สาม stack สูงสุดนะครับ พวก stack ไฟเผาทุกตัวละครสามารถ stack ได้สูงสุด สาม stack แต่ว่าถ้าใช้ควบคู่กับตัวละครอื่นด้วย มันจะช่วยได้อย่างเช่น คู่กับฟาน่า คู่กับตัวของชาร์ลอตไอ้คู่กับตัวชามี่นะครับ แล้วก็คู่กับตัวแบบแมกนาหรือว่าฟาน่าร่างสามตาอย่างเงี้ยฟาน่าสีฟ้าหรือฟาน่าสีเขียวเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน มันจะ stack ไปเลยหก stack นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะ stack ได้สูงสุด สาม ชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นคู่กับตัวไฟอีกตัวหนึ่งเนี่ยเฟอร์โกเลียนจะแรงมากๆ แล้วก็ขอบอกนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ultimate ของเฟอร์โกเลียนเนี่ยถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับ skill เนี่ยติดไฟเผาบนหัวอีกฝ่ายเนี่ยจะหายไปด้วยนะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเล่นกับตัวละครที่ติดไฟเผาแรงๆไปเลย สมมติผมใช้ไปหนึ่ง stack ใช่ไหมใช้ ultimate เนี่ย นะไฟเผาหายเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการระเบิด stack ไฟเผาตุ้มนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยก็จะหายไปเลยประมาณนั้นนะครับก็เป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายยิ่งติด stack ไฟเผาเยอะเท่าไหร่เนี่ยเฟอร์โกเลียนก็ยิ่งตีแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับแล้วก็การ์ด skill ของเฟอร์โกเลียนนะครับร่างอาจารย์นะครับการ์ด skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการ buff skill ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว skill นี้นะครับ skill นี้ผมขอดูก่อนว่ามันเป็นมันเป็น skill ไหนของเขา อ่าเป็น buff skill สองนะครับ buff skill สองเนี่ย โจมตีเนี่ยอีกฝ่ายจะติดไฟเผาถ้าอีกฝ่ายติดไฟเผาเนี่ยมันจะล้าง barrier แล้วก็เอฟเฟกของการ์ด skill เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการสุ่มนะครับการสุ่มเพิ่มติด stack ไฟเผาเนี่ยเพิ่มอีก stack หนึ่งนะครับก็คือสร้างความเสียหายไฟเผาเนี่ยอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรูแบบสุ่มอีกคนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะติดไฟเผาสองครั้งประมาณนั้นนะครับแล้วก็เอฟเฟกของการ์ดเนี่ยเมื่อโจมตีทุกๆความเสียหายต่อเนื่องไฟเผาเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้รับ buff เพิ่มจำนวนความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราโจมตีไปเนี่ยก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโจมตีแบบติดไฟเผานะแต่ว่าถ้าเราอัพเต็มครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าอัพเต็มคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก buff พลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวละครของเขาเนี่ยก็จะเก่งก็ต่อเมื่อเล่นกับทีมไฟเผานั่นเองเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นคู่กับตัวของฟาน่าร่างธรรมดาก็คือสีฟ้าหรือว่าฟาน่าร่างเทพสามตาหรือว่าเฟอร์โกเลียนร่างนี้แต่ว่ามันใช้คู่กันไม่ได้นะเฟอร์โกเลียนมันเลือกได้หนึ่งตัวนะครับเราก็เอามาคู่กับตัวนี้ก็ได้น้องของเขาหรือไม่คู่กับในอนาคตนะในอนาคตก็คู่กับพวกชาร์ลอตร่างไอชามี่นะครับพูดผิดชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับอ่าหรือไม่ก็เป็นตัวละครของฟาน่าสามตาอะไรประมาณนี้ก็ใช้คู่กันได้แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็น่าจะได้แหละนะครับโจมตีธรรมดาเนี่ยถ้าอีกฝ่ายไม่ติดสถานะอะไรเลยเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ติดสถานะเลือดไหลแต่ถ้าอีกฝ่ายโจมตีไอ้ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติดเลือดเลือดไหลเนี่ยเราจะ stun ศัตรูทันทีเพราะฉะนั้นแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นคู่กับตัวละครที่มีเลือดไหลค่อนข้างดีอ่ะถามว่าเล่นคู่กับอะไรได้ก็เล่นคู่กับราชินีแม่มดเล่นคู่กับชาร์ลอตเล่นคู่กับยามิอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราโจมตีอีกดอกนึงเนี่ยฮะอีกฝ่ายติด stun เลยครับเห็นไหม และมันติด stun แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นคู่กับตัวละครที่มีเลือดไหลค่อนข้างเก่งนั่นเองนะ แล้วก็ skill สองครับเป็นการโจมตีที่เพิ่มตัวของแบบว่าอัตราเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับ buff การคำนวณมาหนึ่ง stack สามารถทับซ้อนได้สูงสุด สาม ชั้นประมาณนี้นะ ทีเด็ดของมันคือ buff คำนวณนะครับแล้วก็ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีนะครับแล้วมีโอกาส stun อีกฝ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะคำนึงถึง buff คำนวณเพราะฉะนั้น buff คำนวณเนี่ยโจมตีได้สูงสุด สาม ครั้งใช่ไหมแสดงว่า skill นี้จะโจมตี สี่ ครั้ง เพราะว่าการโจมตี หนึ่ง ครั้งเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ buff ตัวนี้ถ้ามี buff สาม ครั้งมันก็โจมตีไปเลย สี่ ครั้งนะครับแล้วก็ skill ภาษาเนี่ยเป็นการล้าง barrier แล้วก็เพิ่ม buff damage ให้ตนเองนะครับแล้วก็ skill ระดับ แอล อาร์ นะครับ skill ระดับ แอล อาร์ ของ Jack the Ripper เนี่ยนะครับ หากคุณโจมตีนะครับอ่าหากหากคุณถูกโจมตีนะครับ อ่าเราจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมไอเพิ่มพลังเนี่ยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโจมถ้าเราโดนโจมตีนะขอย้ำถ้าเป็นชาร์ลอตเนี่ยโดนโจมตีปุ๊บก็เพิ่ม เอส พี ใช่ไหมหรือว่า mana ถ้าแจ็คเดอะริปเปอร์โดนโจมตีก็เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วกันนะครับแล้วก็ skill ระดับ สอง ดาวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้นเกมเนี่ยเราจะได้ buff คำนวณมาเลย หนึ่ง ชั้น แล้วก็ถ้าเป็น ห้า ดาวเนี่ยก็ได้ สอง ชั้นใช่ไหมแสดงว่าถ้าเริ่มต้นเกมเนี่ยเรามี ห้า ดาวแล้วเราใช้ buff ตัวนี้นะครับเราจะได้ stack ครบ สาม stack เลยแต่แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยปัจจัยในการเล่นเยอะเพราะอะไรต้องมีการ์ด skill ด้วยตัวละครต้องเป็น ห้า ดาวถึงจะได้ buff การคำนวณ สอง buff พร้อมกับใช้ skill สองเนี่ยแล้วเราจะได้รับ buff คำนวณ สาม stack pure ๆเลยใช่ไหมแต่ถ้าเรามีตัวของการ์ด skill ด้วยครับการ์ด skill ของอาจารย์เนี่ย มันจะทำให้ ultimate skill นะครับปกติตัวอื่นจะเป็นการโจมตี skill สองใช่ไหมแต่ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยจะเป็นการโจมตี skill ultimate มันจะทำให้ buff skill ของเราเนี่ยจากโจมตีมีโอกาสติด stun แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว buff คำนวณต่อหนึ่ง buff เนี่ยโจมตีออกไปเพิ่มหนึ่งครั้งใช่ไหมแต่มันจะทำให้การโจมตีครั้งที่สามของเราเนี่ยแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการโจมตีหนึ่งครั้งสองครั้งครั้งที่สามเปี้ยงเดียวเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังโจมตีเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะครับแล้วก็ skill การ์ด skill ของเขาเนี่ยเมื่อโจมตีมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากโจมตีจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักในการเล่นเนี่ยผมมองว่าถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆนะชาร์ลอตเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าดาวก็ได้เข้าใจไหมเพราะว่าสองดาวเนี่ยก็ทำให้แค่เมื่อโดนโจมตีฟื้นคืน เอส พี เฟอร์โกเลียนเนี่ยนะครับ สองดาวเนี่ยคือจะทำให้ damage ไฟเผาเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดไฟเผาเนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีได้ไหมมีก็ดีครับถ้าไม่มีก็ได้แต่แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยถ้าไม่มีดาวนะ ตัวของเขาเนี่ยจะต้องใช้ skill สองเนี่ยสามครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ได้แดกใครเลย ปัจจัยหลักคือถ้าเป็น สอง ดาวจะได้ buff คำนวณเนี่ยหนึ่ง stack ใช้คู่กับ skill ที่ สอง กลายเป็น สอง stack ใช่ไหมบวกกับการโจมตีเนี่ยก็จะเป็น สาม ครั้งพอดี ก็คือ skill ultimate เนี่ยจะโจมตี หนึ่ง ครั้ง บวกกับอีก สอง stack ใช่ไหมก็จะโจมตีเป็น สาม ครั้ง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมี สอง ดาวบวกกับการ์ด skill ถึงจะโจมตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วถ้าเรามี ห้า ดาวเนี่ยก็บวกเข้าไปอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยจะเปิดมาปุ๊บเนี่ยมี สอง stack ใช่ไหมแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill สอง ก็ได้ใช้ skill ultimate เลยสับสามทีโป้งป้างโป้งป้างเลย เพราะฉะนั้นปัจจัยในการเล่นหรือว่าการเปิดกาชาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นๆ ผมเลยบอกว่าตัวแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยถ้าจะเทียบกันใน สาม ตัวเนี้ยผมมองว่ามันเล่นยากแถมอะไรรู้ไหมครับ แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันมีตัวละครที่ถ้าจะเอาไปตีบอสใช่ไหมมันก็มีตัวของไลอาที่ตีแรงกว่าอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นถ้าเป็นตัวสีอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีตัวอื่นที่มันแทนที่ได้ในอนาคตฟาน่าสามตาเนี่ยแม่งเก่งชิบหายเลยนะครับตีบอสก็ได้ตีคนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยในการเล่นมันอาจจะปั้นยากขึ้นสำหรับคนรวยแล้วกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นสายฟรีผมไม่แนะนำให้เปิดแล้วกันนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่างบประมาณถึงแล้วกันนะครับก็เปิดก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเอาชาลอตมาเนี่ยผมเอาชาลอตธรรมดาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีการ์ด skill มากมายก็ได้ถ้ามีการ์ด skill ก็จะได้รับ buff พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองถ้าอยากได้รับการ์ด skill ก็ไปเติมการ์ดจาก Battle Pass ดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดกาชาเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มหรือว่าถ้าใครอยากเปิดกาชาตู้นี้ก็สุดแล้วแต่เลยนะครับผมไม่ห้ามนะเพราะว่าเงินใครเงินมันไปกาชาใครไปกาชามันแต่อย่างที่บอกอันนี้คือ spoil ให้ดูเลยละกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับมกราเนี่ยถูกแล้วใช่ไหมเพราะว่าคุณอ่า บี ที เอ็ม List เนี่ยเขาบอกว่ายี่สิบห้าแต่ว่าอันนี้คือของคุณคุกกี้เนี่ยเขาบอกว่าสิบแปดก็สุดท้ายก็เป็นวันที่สิบแปดใช่ไหมอีกสิบเก้าวันเนี่ยก็จะเป็นตู้เวสโตสามตาแล้วก็ตู้ของไอตัวหัวหน้าไททันแต่ว่าต่อจากนั้นเนี่ยมีมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเป็นฟาน่าสามตาหรือไม่ก็รอหัวหน้าหน่วยแล้วก็ตัวของยูโน่ล่างเข้าหน่วยรุ่งอรุณแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี้ยถ้าฟาน่ามาก็คือแจ็คเละเป็นขี้เลยครับโนเอลกับตัวจูเลียสก็จะโดนตัวนี้ตบเลยนะครับนะ แต่อย่างที่บอกมันก็ค่อนข้างมีทีมแก้ทางอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็นตัวละครซีซั่นสี่ก็ดูตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าตู้เนี้ยมันไม่น่าเปิดถ้าจะเอาไปเปิดตู้ซีซั่นเนี่ยผมมองว่าไปรอเปิดตู้ชามี่แล้วก็ตู้นี้ดีกว่านะครับเนาะมันก็ได้ใช้ยาวๆแต่สุดแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับอย่างที่บอกงบประมาณใครงบประมาณมันแล้วก็ผมเนี่ยจะเก็บเพชรไว้รอเปิดตัวของแอสตาแล้วก็ไปรอใส่ตู้ของชาลอตแล้วก็ตัวของแมกนาล่างอ่า festival นะครับแล้วก็มาตู้ของโซล่าแล้วก็ตู้ของอ่าไอตัวของหัวหน้าไอตัวของรุ่นพี่แมวนะครับวาเนซ่านะแล้วก็จะมาสองตู้นี้เพราะฉะนั้นจากการที่ผมคำนวณเนี่ยถ้าเราเปิดมั่วซั่วเนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะใบกาชาสำหรับสายฟรีส่วนตัวผมเนี่ยเติมไปสี่ไอ สี่พันแปดร้อย แต่ผมไม่ได้เติมต่อเลยปัจจุบันเนี่ยใบกาชาผมมีรวมๆเนี่ยถ้าเป็นเพชรนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับบวกกับ หนึ่งพั พันเก้าร้อย ประมาณ สองหมื่น เพชรใช่ไหมแล้วก็ใบกาชาปัจจุบันนี่มีประมาณ เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วถ้ากิจกรรมใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะมีแจกอีกประมาณ สิบห้า ใบ แล้วก็รวมๆกับอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยรวมๆน่าจะประมาณ สามสิบ ใบ เพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บใบไปกาชาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบไปตอนที่ตู้กาชาที่ผมอยากเปิดจริงๆอ่ะส่วนตัวผมมองว่าการ์ด skill ของตู้นี้นะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์โกเลียนชาร์ลอตหรือว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย มันเอาไปใช้กับตัวละครอื่นๆได้ค่อนข้างยากอ่ะพูดตามตรงเลยแล้วกันนะครับแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยการ์ดมันก็ต้องใช้กับตัวมันใช่ไหมอ่าตัวของชาร์ลอตเฟอร์โกเลียนเนี่ยถ้าใครอยากได้เนี่ยก็เปิดเลยก็ได้เพราะตัวละครที่ค่อนข้างโอเคอยู่นั่นแหละแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวของแจ็คเนี่ยผมมองว่าถ้าใครมีไลอาใช้ไลอาดีกว่าแต่ถ้าใครไม่มีไลอาใช้แจ็คแทนได้ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ทีมของเราหลักๆอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมและกันเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูกันเองเพราะว่างบประมาณของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนอวยตัวละครไม่เหมือนกันผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมอนิเมะแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะอวยตัวละครที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วบางคนชอบแจ็คเนี่ยกูจะเล่นแจ็คอะทำไมก็ไม่ผิดนะเอาจริงส่วนตัวผมว่าเล่นตัวละครที่เราชอบดีกว่านะครับมันจะได้มีความสุขประมาณนั้นเพราะมันเป็นเกมอนิเมะไงใช่ไหมใช่ไหมอ่าหลักๆก็คือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นได้เลยนะไม่ต้องมาฟังตามที่ผมพูดก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นการสรุปตามเนื้อผ้าของตัวเกมว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีอ่าเราจะเป็นต้องมีการ์ดตัวนี้ไหมหรือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วก็งบประมาณในการเล่นเนี่ยหรือว่าสายฟรีเนี่ยควรจะจัดสรรทรัพยากรอย่างไงส่วนตัวผมจะแนะนำเป็นแบบนั้นส่วนตัวคิดว่าชาร์ลอตมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเราต้องการ counter attack ของเขาไงเราอัพ skill ultimate แค่เลเวลห้าปุ๊บเนี่ยทีมเราได้ counter attack ทั้งทีมเลย skill โจมตีธรรมดาทำให้ทีมเราได้ counter attack แล้ว skill สองก็เป็นการ buff พลังโจมตีพลัง โจมตีเวทแค่นั้นแต่ถ้าเรามีการ์ดเราจะได้ buff พลังป้องกันมาด้วยถ้าอยากได้ก็ค่อยเอาไม่อยากได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าการ์ด skill passive ของเขาคือโจมตีธรรมดาเนี่ยถ้าเราโดนโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืน เอส พี ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรามีก็ได้ไม่มีก็ได้ส่วนตัวผมเลยคิดว่าผมจะเอากุญแจเปิดแค่ชาร์ลอตแล้วก็ตู้เนี่ยผมก็ไม่เปิดนะส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับแล้วก็เฟอร์โกเลียนกับแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย ในอนาคตอันนี้ spoil ในอนาคตนะครับ spoil เลยในอนาคตอันนี้คือ spoil แบบ spoil จริงในอนาคตจะมีตู้หนึ่งที่เข้ามาก็คือตู้ของยามิ Festival หรือว่าร่างตัวของแบดบอยแล้วก็ตัวของลักซ์ร่าง Festival หรือว่าร่างชุดคุณหนูเนี่ยตู้นี้นะครับจะเป็นตู้แรกถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นซีซั่นหกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นซีซั่นแปดอ่าจะเป็นซีซั่นแปดตู้นี้จะเป็นตู้แรกในประวัติศาสตร์ของเกมเลยที่จะเอาตัวละคร rerun จากทุกซีซั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ แปด มารวมกัน ตัวละครซีซั่นเจ็ดไม่มีนะครับ มันจะมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ แปด ก็คือเอามารวมกันในตู้นี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็แค่รอลุ้นเอาก็ได้ในอนาคต ถ้าเราอยากได้ตัวละครพวกนี้เข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมากมาย แต่ถ้าใครซีเรียสก็แล้วแต่งบประมาณนะผมไม่ห้ามนะครับ จัดเลยนะ ของมันต้องมีก็จัดเอาแต่ส่วนตัวผมมองว่าชาลอตตัวเดียวก็พอแล้ว ยกเว้นคนอยากได้ตัวละครตีบอสนะครับ เราอยากได้ตัวละครที่เอามาไว้ตีบอสเนี่ย แล้วเราอยากได้ตัวละครตีบอสสายสีเขียวอะนะครับ ก็คือใช้ตัวละครสีแดง ซึ่งปัจจุบันมันมีโนเอลกับยามิใช่ไหมแต่ว่าโนเอลเนี่ยเอามาตีดีไหมมันก็เฉยๆอ่ะแล้วก็แอสตาล่างนี้ แอสตาซีซั่นหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยจะมีแอสตาซีซั่นหนึ่งแล้วก็จะมีโนเอลใช่ไหมแล้วก็ยามิ แต่ผมเนี่ยไม่มียามิ ไม่มีตัวของอ่าแอสตาแต่ผมมีตัวของโนเอล แต่โนเอลเนี่ยมันเอามาตีบอสก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ไม่ใช่การโจมตีเดี่ยวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอามาตีบอสเนี่ย ผมมองว่าเฟอร์โกเลียนก็ใช้ได้เหมือนกันนะอ่าถ้าขาดตัวตีบอสสีเขียวเอาเฟอร์โกเลียนมาตีบอสได้นะครับประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่บอกถ้าตัวตีบอสสายสีฟ้าก็ใช้ไลอาไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของแจ็คก็ได้ แต่ถ้าใช้แจ็คก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครโจมตีสายสีแดงเนี่ยเราสามารถใช้ตัวยามิ ใช้ตัว จูเลียส ใช้ตัวเคียโตถ้าไม่มี สาม ตัวนี้ก็ไปใช้แจ็คเดอะริปเปอร์ล่างฟ้าอะไรประมาณนี้ก็ได้ สุดแล้วแต่งบประมาณแล้วก็ ไอ ดี ของเราว่าเราขาดตัวไหนแล้วกัน อันนี้พูดแบบเป็นกลางแล้วกัน เพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูเองสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ